เลยเป็นไงบ้าง
โอ้ดีใจมากเพราะว่าเป็นแบรนด์รองเท้าที่แบบเราชื่นชอบและเราใส่มาโดยตลอดอยู่แล้ว แล้วพอวันหนึ่งเราได้แบบมีส่วนร่วมกับงานนี้โอ้โหเราดีใจมากๆใช่ใช่แล้วเหมือนเป็นแบบแบรนด์กีฬาแรกเลยด้วยที่แบบผมได้มาออกงานด้วยใช่ครับนี่
ปกติเราเป็นคนเล่นกีฬาอยู่แล้ว
โอ้เล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่โห6-7 ปีแล้วอะใช่
อย่างแบรนด์นี้มันตอบโจทย์สำหรับคนที่เล่นกีฬายังไงฮะ
สำหรับตอบโจทย์คนที่เล่นกีฬาไงรู้ไหมครับสำหรับคนที่เป็นสายวิ่งเลยเนี่ย
อ่า
โอ้โหถ้าไม่ใครไม่รู้จัก HOKA บอกเลยว่าไม่ได้แล้วใช่เพราะว่าถ้าคุณไป search ว่า แนะนำรองเท้าวิ่งที่ดีที่สุดใน Google เนี่ยคุณต้องเจอ HOKA ขึ้นมาแรกๆแน่นอนใช่สำหรับนักวิ่งเนี่ย HOKA เบาสบายนุ่มหมดเลยทุกคนที่เป็นสายวิ่งเนี่ยต้องมีใช่ครับ
แต่ที่มันตอบโจทย์ในเรื่องการไลฟ์สไตล์ด้วยว่ามันสามารถใส่ไปไหนมาไหนด้วยไม่จำเป็นต้องเล่นกีฬาอย่างเดียว
ไลฟ์ ใช่ครับมันมีรุ่นที่แบบว่าเหมาะสำหรับแบบไลฟ์สไตล์ด้วยก็ พอใส่แบบไลฟ์สไตล์ใช่ไหมครับมันก็จะ พอเราใส่รองเท้าวิ่ง
อ่า
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันสบายเท้าใส่ได้ทั้งวันจริงๆไม่ได้วิ่งอย่างเดียวก็ได้ครับถ้าเดินอย่างเดียวก็ สบายเท้ามันก็ดีอะครับใช่สำหรับคนที่ทำงานเดินเยอะๆ
เมื่อกี้บนเวทีก็โชว์มาหลายสไตล์เลยให้เลือก
โชว์ โชว์ไปหลายสไตล์เลยใช่ใช่
ให้เลือกได้ เป็นไงจริงๆแล้วรองเท้า HOKA นี่มันช่วยดูแลรักษาไอ้แบบว่าสุขภาพหรือเท้าหรือว่าเราขนาด
อ๋อเขาได้รับวันผมได้ยินว่าเขาอะได้รับแบบ รับรองจากสมาคมแพทย์เท้าด้วยว่าเป็นรองเท้าที่แบบสร้างมาเพื่อ support เท้าของเราซึ่งสำหรับคนออกกำลังกายอย่างผมเนี่ยผมก็จะเป็นห่วงมากๆเหมือนกันในเรื่องของโตไป เราจะเจ็บเข่าไหมใช้งานขาหนักเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่ง HOKA ก็จะตอบโจทย์ผมใช่ว่าเขาแบบเบาสบายมาก save ข้อเข่าเราเวลาวิ่ง
เทคโนโลยีมันช่วย support ในการออกกำลังกายเล่นกีฬา
ใช่ใช่เพราะว่าผมมาใช้ HOKA ในฟังก์ชันการออกกำลังกายเป็นหลักใช่แต่เพิ่งมารู้ว่าไลฟ์สไตล์เขาก็มีเยอะเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งคิดว่าหลังจากนี้คงจะไปในด้านไลฟ์สไตล์มากขึ้นครับ
อ่ะฝากค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นีโอลูก
โอ้โหก็อยากจะฝากทุกคนนะครับก็ฝากแบรนด์ HOKA ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยสำหรับคนที่ต้องการรองเท้าที่นุ่มสบายเบาเหมือนปีกนกนะครับก็แนะนำ HOKA เลยครับ
โอเคค่ะนีโอมาผลงานของเรากันบ้าง Cooking Crush ช่วงนี้ใกล้จะจบแล้วเนาะ
ครับ จะจบแล้วครับอีกหนึ่ง EP เอง
เป็นไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้สำหรับเรา
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างล่ะครับก็ดีใจนะครับที่แฟนๆทุกคนก็ชื่นชอบผลงานที่เราแสดงออกไปอะไรเงี้ยดีใจมากๆแล้วก็ดีใจแทนน้องอังเปาด้วยโหคนชมน้องเยอะมาก
อ่า อ่าฮะ อืม
ดีใจแทนน้องด้วยที่แบบน้องเล่นเรื่องแรกแล้วแบบคนชอบน้องมากขนาดนี้ใช่ครับ
ครับ
ใจหายไหมครับใจหายไหมทำไม ท้ายละ
แบบว่ามันอยู่กับเรามาสักพักนึงแล้วตัวละครตัวนี้
ใช่ไหม คือมันเป็นปกติอยู่แล้วครับเวลาที่เรา เหมือนซีรีส์เราใกล้จะจบอะไรเงี้ย
อ่า
แฟนๆที่คอยมาทวิตกับเราทุกวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์มันก็จะไม่มีอะไรให้เรานั่งอ่านแล้วอ่ะมันก็ใจหายอ่ะมันก็จบอะไรเงี้ยใช่แต่ก็นั่นแหละครับชีวิตก็ต้องเดินต่อ
ก็
อย่างเรื่องนี้เราทุ่มเทมากขนาดไหนคะเรื่องนี้
คุณพัด
อะไรนะครับ
เรื่องนี้เราทุ่มเทกับมันมากขนาดไหน
Cooking Crush ใช่ไหมโอ้โหก็จริงๆผมอะทุ่มเทกับผลงานที่ผมแสดงทุกเรื่องใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะครับ Cooking Crush ก็ทุ่มเทมากเหมือนกันใช่
เดี๋ยวตอนสุดท้ายมันจะแบบมีเซอร์ไพรส์หรืออะไรที่คนดูคาดไม่ถึงไหมฮะ
จริงๆเนี่ย Cooking Crush เนี่ย
ว่า
มีซีนหนึ่งที่แบบว่าเป็นซีนอารมณ์ของผมเองแล้วกัน
เออ
ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นซีนที่ผมทำได้ดีที่สุดตั้งแต่ชีวิตผมเคยทำการแสดงมาแล้ว
เออ
สภาคนสภาออกไปมันไม่ได้เล่นดีที่แล้วเท่าไหร่นี่หว่าแต่ว่าดีที่สุดของผมแล้วไงเออ
เออ เสียน้ำตาเสียน้ำตาแน่นอน
โอ้โห พูดไม่ได้พี่
เออเพราะว่าขาดผลเอาไม่ใช่อะไรอะ
อ่า แต่ NC ของเราก็ไม่เบานะเรื่องนี้
เออ
ใครนะครับ
love scene ของเราก็ไม่เบานะเรื่องนี้
เบานะ
เบาเหรอนี่เบาแล้วเหรอ
ถ้าเทียบกับ Only Friends ก็เบานะ
เออเบาเบาใช่เบาเบา
เออ
เบามาก
เลย เออ
Cooking Crush กับ Only Friends เหมือนแบบหยินกับหยางเลยอะเบามาก
เออใช่
Cooking Crush โอ้โหเบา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 
เออเป็นไงบ้างการทำงานกับน้องที่แบบว่าเรา
อะไรนะครับ
เออ
ทำงานกับน้องใช่ไหมเอาจริงน้องก็
อ่าฮะ
ต้องชมอย่างหนึ่งว่าน้องก็เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เป็นเด็กที่ขยันมากทำการบ้านกับบทมาอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วก็คอยจะหาความรู้จากพี่ๆอยู่ตลอดก็อยากให้ทุกคนนะครับไปสนับสนุนน้องด้วยใช่ใช่
อย่างเราเป็นรุ่นพี่ตอน เข้าบทว่าเรามีแนะนำอะไรกับน้องบ้างไหม
คือตัวผมอ่ะอยู่ในจุดที่ไม่กล้าแนะนำอะไรใครเยอะ <laughs> จริงๆเราไม่ค่อยกล้าแนะนำอะไรคนเยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าน้องมาถามคำแนะนำเงี้ยเราก็จะให้บางสิ่งบางอย่างที่แบบเราคิดว่าได้ช่วยน้องได้อะไรเงี้ยใช่
แต่กระแสชื่นชมเราสองคนก็มาเยอะเหมือนกันจริงๆแล้วเรามีโอกาสได้พูดคุยกับแฟนคลับอยู่แล้วก็น่าจะรู้ดี
ใช่ใช่ก็ดีใจอย่างบอกแล้วดีใจที่แบบมีคนชื่นชอบคู่เราอย่างเงี้ยเคมีใหม่ๆอะไรเงี้ยใช่ดีใจดีใจ
เออ
แล้วหลังจากเนี้ยครับหลังจากซีรีส์นี้จบไปจะมีผลงานอะไรอีกไหมฮะ
หลังจากซีรีส์เรื่องนี้จบไปเหรอครับตอนนี้ก็ มีของ GMMTV Part 1อะครับที่เล่นกับพี่จอร์จพี่ฟุกใช่ แล้วหลังจากนี้ก็ยังไม่มีฮะ
ครับมันยังมีบทบาทที่เราในวงการบันเทิงที่เราคิดว่าเราอยากจะทำใน part ไหนบ้าง
บทบาทในวงการบันเทิงเหรอจริงๆผมก็เล่นมาค่อนข้างหมดแล้วนะ
ใช่ เออ
ตลกดราม่า comedy อะไรเงี้ย โห
อยากลองชิมลางงานแบบไหนบ้างพิธีกรหรืออะไรไหมเรา
คือถ้าผมอยากคือตอนนี้ผมมีเป้าหมายว่าผมอยากจะเป็นแบบพวกพิธีกร
อ่า
content creator อะไรเงี้ยที่แบบเรามี
เออ
passion ใหม่ๆในด้านนี้เยอะขึ้นใช่ใช่อยากไปทางนั้นบ้างอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
ยูทูบเบอร์ TikToker
อ่า
feel เนี้ย feel เนี้ย
ลองยังลองบ้างยังลองบ้างยังลองบ้างยังได้ลองบ้างยัง
อะไรนะ ก็ลองแล้วพี่ลองผิดลองถูกอยู่
อ่า
อ๋อ
ลองผิดลองถูกอยู่แต่
แต่แววเราก็ได้อยู่นะ
เออถ้าทาง
อะไรนะ
แววเราก็ได้อยู่นะ
เราได้อยู่นะ
แววเราได้อยู่ใช่ไหม
เออเราได้อยู่นะเออ
ก็ไม่ตื่นเวทีไม่อะไรอย่างเงี้ย
ตื่นสิพี่เวทีอะ
<laughs>
<laughs> ขาสั่นกริ้งกริ้งกริ้ง
แต่เรามีแววจริงนะ
อะไรนะครับ อ๋อใช่ใช่เราก็อยากจะไปทางนั้นดูบ้างไป entertainer คนเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่เดี๋ยวนี้ก็จะ OnlyFans fan meet ยังไม่จบนี่
โอลิ fan meet ใช่ไหม
ยังมีอีกประเทศ
ใช่ยังอีกน่าจะอีกประมาณ2-3ประเทศนะครับผมก็
อาร์ซี
ยังไม่มั่นใจในข้อมูลชัวร์ๆมากแต่ว่ามีที่ไต้หวันน่ะแน่นอนแล้วใช่ครับ
แต่หลายประเทศที่เราไปมาแล้วเป็นไงบ้างกับแฟนมีตของพี่เจ
ไปประเทศญี่ปุ่นมาโอ้โหแฟนๆญี่ปุ่นน่ารักมาก
อืม
น่ารักแบบ จริงๆอ่ะเขาแบบ ตอบรับเราดีมากเขา cheer up เราจะแบบเรามีความสุขมากที่เราได้ขึ้นไปบนเวทีนั้นอ่ะเป็นประสบการณ์ที่แบบผมกลับมาแล้วโอ้โห fulfill มากขนาดเขาคุยกับเราไม่รู้เรื่องนะ
อ่า อ่าฮะ
เขายังแบบส่งแรงเชียร์ให้เราแบบรู้สึก ดีใจได้ขนาดเนี้ยใช่ใช่ดีมากดีมาก
ฟูฟิลเลย
ดีมากจริงๆดีมากจริง
เพิ่งผ่านวาเลนไทน์มาหยดๆวาเลนไทน์วาเลนไทน์เป็นไงวาเลนไทน์เป็นไงบ้างโย
อะไรนะครับ วาเลนไทน์ ก็โอเคครับเขาบอกว่าเป็นเทศกาลที่คนโสดเขาอาจจะเศร้าหน่อยอะไรเงี้ย
เออ เออเราล่ะเราล่ะเราล่ะ
happy
เราเป็นไง
อะไรนะ
ของเราเป็นยังไงมีเซอร์ไพรส์หรืออะไรยังไงเหรอ
เราไม่ค่อยไม่มีเซอร์ไพรส์เลยครับแต่ว่า <laughs> คือเราอะเอาเงินไปลงทุนในเรื่องของค่าดอกไม้ซะมากกว่าจึงทำให้ค่าข้าวเราหมด
อ่า อ่า
ก็เลยโอเคลงเอยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เออเป็นไงเป็นไง
อะไรนะครับ
ดอกไม้สวยไหม
ก็แน่นอนนะครับที่ว่าเราจะเอารูปให้มันสวยตรงดอกไม้อยู่แล้ว
อ่า
ร้านหรูดอกไม้ไม่สวย
เออ
ก็เท่านั้น
ตั้งใจอยู่แล้วว่าทุกอย่างจะเป็นที่ออกมา
ใช่ครับทุกอย่างเลยดอกไม้
ความรักของความมีไหมของความพิเศษไหม
อะไรนะครับ
ความพิเศษไหมมีไหม
เพราะความพิเศษเดี๋ยวผมค่อยเปิดเผยดีกว่า
นี่
อะไรนะ อ๋อ
แต่ก็
เออเราก็ซื่อซะด้วย
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกความ moment ในวันวาเลนไทน์สำหรับเราในปีนี้
อะไรโอ้ก็มีความสุขนะมันเป็นวันแห่งความรักด้วยอะไรเงี้ยจริงๆวันวาเลนไทน์มันก็เป็นวันที่แบบจริงอะผมชื่นชอบพวกวันเทศกาล
เออ
คือแบบจากคุณพ่อคุณแม่ จากเราที่ไม่เคยกล้าบอกรักคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยพอมันวาเลนไทน์มันง่ายขึ้นเนาะแต่การที่เราจะแสดงความรักกับคนอื่นน่ะมันง่ายขึ้นหรือว่าเป็นแบบปีใหม่อย่างเงี้ยที่แบบว่าเรา
เออ
อยากจะทักไปหาเพื่อนเก่าๆแล้วสักคนแล้วไม่รู้จะทักเรื่องอะไรเราก็เอ้ย Happy New Year นะ Happy Valentine นะผมเป็นผู้ที่ชอบเทศกาลมากๆอยู่แล้ว
เออถือโอกาสนี้มา เออ ปกติเวลาช่วงเทศกาลเรามีของขวัญอะไรให้กับคนรอบข้างบ่อยไหมเดียวหรือว่าเราเป็นคนใส่ใจเรื่องพวกนี้ไหม
อ๋อ จริงผมก็แล้วแต่ช่วงนะครับแล้วช่วงไหนมีเงิน
เออ
<laughs> แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ช่วงใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะซื้อให้ตลอดครับเล็กๆน้อยๆใหญ่ๆก็ซื้อให้ตลอดใช่
อ่ะล่าสุดคุณไปที่แท็กซี่มา
อ๋อคือแท็กซี่ใช่ไหม
แท็กซี่ทักที่แท็กซี่ทักเลย
แท็กซี่
หล่อยิ่งกว่าณเดชน์อีก
เขาไม่ได้บอกว่าผมหล่อยิ่งกว่าณเดชน์เขาบอกว่าผมคือน้องชายของณเดชน์
ว้า เป็นไงแล้วก็บอก
แบบนี้เลย
อะไรนะครับ
เออ
ความหล่อของเรา
เรื่องขนาดวันนั้นว่าเราทำงานมาทั้งวันแล้วนะแล้วก็เหมือนว่าร่างหน้าเราก็ยมแล้ว
เออ เออ
เขายังบอกว่าเราหน้าเหมือนณเดชน์อะ
เออแล้วเป็นไงพอเขาทักเราบอกเขาว่าไง
เราก็บอกว่าโอ้โหพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เราก็
ใจเราฟุ้งแค่ไหน
โอ้โหพี่นึกวันนั้นน่ะดีนะที่
อะไรอ่ะ
หลังคารถอ่ะมันมีหลังคารถอ่ะ ไม่งั้นลอยออกไปแล้ว แล้วพี่เขาชมทั้งทางอ่ะ
เออ
พอเราชมเรื่อยๆเราก็ทำตัวไม่ถูกไง
เออ
เราก็โอ้ยขออัดวิดีโอหน่อยเถอะว่ะพี่เขาน่ารักมากชมเราน้อง ก็ดีใจ อะไรนะครับ ทิปสิพี่
ทิปก็คือแพงกว่าค่าโดยสารอีก
โอ้โห ก็ขอ <laughs> ทิปดิพี่โอ้โหผมกะจะเรียกมาใช้เรื่อยๆเลยอะวันไหนเราไม่รู้สึกไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเนาะก็เรียกพี่เขามาอะไรเขาก็ชม
เขารู้ไหมว่าเราอยู่ GMMTV
เขาไม่รู้ว่าเราเป็นดาราเขายังถามเลยน้องไม่เข้าวงการเหรออะไรเงี้ย
เออ เออ
เราบอกว่าอ๋อยังไม่สนใจครับอะไรเงี้ยเราก็กวนเขาเฉยๆอะไรเงี้ย
เออเอาอย่างนั้นเลย เอ อ
เราบอกน้องเล่นละครเรื่องเนี่ย
เออ
เราบอกอ๋อกำลังจะเล่นเล่นแล้วครับอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
กวนๆพี่เขาไปใช่
ช่วงนี้ออร่าเราเป็นปัง
เออ
เออ ก็น่าจะใช่นะครับ
มุมไหนที่
ก็ชอบ
อะไรนะฮะมุม
มุมไหนที่เขาทำแบบว่าทำให้เขา คิดว่าเราอ่ะเหมือนน้องณเดชน์นะอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเราคิดว่าส่วนตัวเรา
มุมไหนที่คิดว่า
มุมไหน
มุมไหนที่คิดว่าผมเหมือนน้องณเดชน์ใช่ไหมที่พี่เขาคิดใช่ไหม
เออ
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยโอ้โหเอาจริงนะผมเทียบพี่เขาไม่ได้หรอกอะไรเรารู้ตัวอยู่แล้ว เราหล่อแต่เราคนละทาง
เราหล่อเราเป็นคนหล่อจริง
ไม่เถียงสักคำเลย
คน
ไม่เถียง
ไม่เถียงละคำคนละทางคนละทางมากกว่าอะไรอย่าง
เออ
จริงๆปกติเวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมนีโอที่แบบคนไม่รู้จักว่าเราเป็นดาราแล้วทักพามาทักเราแล้วหรือว่าชวนเราไปให้ไปเข้าวงการเป็น
เงี้ย เอา
ให้เป็น
ดาราอะไรเงี้ย
พูดแบบไม่อวยเลยนะถ้าผมเดินตลาดนะ
อ่า อ่า
พ่อค้าแม่ค้านะเรียกผมสุดหล่อ
อ่า
เขาจะขายของค่ะ โทษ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 
อะไรนะ ไปทุกร้านเลย
เป็นร้าน
รอเลยแอคเลย
ร้านไหนเรียกผมสุดหล่อเนี่ย
เลิศ
ซื้อหมด
อะไรนะพี่
อ่า
นี่
ปาไหมคะสุดหล่อ
<laughs>
อะไรอ่ะ
อะไรนะครับ โอ้โหไม่ไหว <laughs> วันนั้นดินะปิดเหม่งเขาเลยคิดว่าเป็นพี่ณเดชน์
เอออ่ะ
ถ้าเปิดเหม่งเขาเรียกว่าโอ้โห <laughs> ไม่รู้เลยเป็นใคร
โอเค
โอเคครับฝากผลงานกันทีค่ะนีโอลูก
ก็ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่อง Cooking Crush ด้วยนะครับก็ EP 12 แล้วอยากให้ทุกคนไปร่วมติดตามร่วมชมกันด้วยนะครับให้กำลังใจพี่ๆน้องๆของผมด้วยแล้วก็ติดตามแฟนมิทติ้งที่ไทเปด้วยนะครับส่วนผลงานอื่นบอกเลยว่า มีเซอร์ไพรส์ตามมา
ปีนี้มีให้ตามอีก
ปีนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับครับ
เนาะ
อะไรนะครับ เป็นความลับครับ
อ่า
ผมไม่อยากพูดเยอะผมรู้
เออ
ผ่านเรื่องไป
โอเคขอบคุณครับนีโอ
อ่าโอเค
โอเคไหม
ลูก
โอเคเนาะขอบคุณ
อันนี้ก็พี่ออฟลูก